อาจเคยมาบ่นี่
บ่ครับ
เทื่อแรก แม่น้องอาจมันลอยมาผู้เดียวหรือกลับมาเด้
มาคนเดียวบ่
มาผู้เดียวกับมา
มาผู้เดียวก็มู
มาผู้เดียวหรือมากับน้อง
มาผู้เดียวก็มา ผู้เดียวก็มู เพราะอยู่ไกลบ้านเดี๋ยวเขาไปมานี่เขาก็
กินแล้วเราก็นอนมื้อนี้เขาตื่นบ่ายบ่ายจากบ่ายสองเนาะ
ต่อไปสาม
เออออกบ่ายสามไปอยากไปเบิ่งเด็กหน่อยซ้อม มันนิ่งกัน เด็ดขาดแล้ววันนี้ผู้ใดลางานเกินวันที่เจ็ดคือบ่เอาอีหลีเลยบ่เอาอีหลีเลย นี่เท่าไรเอาเท่านั้น บางคนลาเป็นเดือนยังกล้ามาเสยอยู่ มีอยู่บ่พี่น้องหมู่เจ้าเฮ็ดงาน
อาต้อง ใช้กระทะตรง ตรงทดสอบ ใช่เดี๋ยว ใช่ระบอก
ถามแน่พี่น้องหมู่เจ้าเฮ็ดอาชีพนี่หมู่เจ้าเคยลางานเป็นเดือนบ่ ลูกน้องผมลางานเป็นเดือนไหมขออนุญาตเว้าเพื่อนลูกน้อง ปฏิว่ามาหาบอกคุณลูกน้องคือบ่เอิ้นเขาคุยส่วนตัวคุยก็คุยแล้ว ถ้าอยากบอกให้ฟัง มาเราเสยเด้มาเราบ่รู้ร้อนรู้หนาวเด้เต้นเสยโดยที่บ่ได้มา มารายงานตัวเฮาว่าอ้ายหนู กลับมาแล้วเด้อจังซั่นจังซี่ ค่อยก็เงียบ
หัวหน้ากระจายเงินซื้ออยู่
หัวหน้ากระจายเงินเสย
น้าก็จะรู้จำเลยเนาะจนไก่เป็นเดียนนะก็เจ็บเลย ถูกปะ
หาเงินได้เราไปใส่เงินสิเงินหมดเรามา สามวันเขาก็เอาออกแล้ว ผมจนว่าลืมข้าวว่าเอานั่งอันนี้ แก อยู่วงเฮาปีนี้คือปีที่แล้วแกขึ้นมานี่มันอยู่ปีไก่มันอยู่ปีนี้ พรุ่งนี้ผมมีรับรางวัลที่สารคามนะครับ ประมาณบ่ายสามที่มมสมสารคาม
เอากับห่างพร้อมกันจะมือของเรา
โอเคเดี๋ยว
ไปหาเจ้าวาว
ลา ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยค่อยพบกันใหม่เดี๋ยวสิไล่ใหม่เนาะมื้อนี้สิเฝ้านอนแล้วก็
แต่ว่าทะเลมันบ่มาก บอก ทะเลใส่
ไปเบิ่งลูกน้องซ้อมโชว์ใหม่อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับวันที่แปด
กุ้งที่มาก มีนะ อันวิว
เป็นไลฟ์แรกของเดือนนี้นะครับส่วนส่วนไลฟ์สดวันที่เก้าเนี่ยของงานทุ่งศรีเมืองจะเป็นของผู้จัดไลฟ์
วิวนะสวยแต่ว่า
ผู้จัดไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากลุ่มยังไงเดี๋ยวผมแจ้งนะครับน่าจะเป็นเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้ยมันแบบ อร่อยนะอร่อย
นะครับ
เนี่ย
ปีที่แล้วเขาก็ทำทำแล้วแบ่งแบ่งครึ่ง
อร่อย ไม่เคยครับ ของคนส่วน
บ่แบ่งแบ่งครึ่งนี่แบ่งหกสิบสี่สิบหรอวะ เท่าใดหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็สนับสนุนได้เหมือนกันอันนี้ไม่เกี่ยวกับเหมาเหมานะเพราะว่ามันเป็นอ่ามันเป็นไลฟ์ของทีมคณะผู้จัด
เรือมันแบบ
ผู้จัดเขาจะจัดไลฟ์เหมือนปีที่แล้วครับงานทุ่งศรีเมืองแล้วก็เป็นเวที
แต่ว่าพวก
production ของของงานทุ่งศรีเมือง นะครับแต่ศิลปินเราไปหมดทุกคนแล้วก็มีแอนอรดีด้วย
เดี๋ยวเราเขาไม่หยอก เขามาหยอกเลยนะ
แต่ไลฟ์ของเราเหมาเหมาจะเริ่มวันที่แปดนี้นะครับ
ไม่เข้าใจ
ก็ทุกคนมีเวลาก็รีบเข้ากลุ่มเลยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ
ที่กินน้ำอะไรไม่หรอ แบบกัดขา
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปแล้วเด้อ